สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ World of Tanks ได้มีการอัปเดตใหญ่ เปลี่ยนแปลงระบบใหม่เกือบจะทั้งหมด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันว่ามีส่วนใดบ้าง ที่ game mode นะครับ หน้าเริ่มต้น มีจุดที่เพิ่มขึ้นมาคือ Custom Game กดวงกลมเข้าไปก็จะเห็นว่ามีการสร้างห้องได้ เราสามารถสร้างห้องได้แล้วก็จะมีผู้เล่นเข้าไปในเล่นเนี่ย ในห้องอ่ะ15 ต่อ 15 ก็เล่นกัน เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะฮะ สมมุติเราเข้าไปที่ห้องนี้ กดวงกลมเข้าไป ก็จะเห็นว่าเขามีคนเข้ามาละ แล้วก็สามารถเลือกรถถังเข้าไปได้
Whatever, another German tank.
โอเค
Huh.
How to take that crew out of one tank and put it into another German tank.
ออกมาก่อนละกัน อันนี้ไว้เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน
Ah.
ต่อมา ในส่วนของ Multiplayer นะครับ รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปใหม่ทั้งหมดเลย ลงรถ เอาทีละส่วนแล้วกัน Tech Tree ก็คือจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ในฝั่งด้านแรกก็คือเป็นรถถังที่ใช้ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ <coughs> ก็จะแบ่งเป็นประเทศต่างๆ กด L1 L2 เลื่อนดูประเทศนู้นประเทศนี้ ปัจจุบันนี้ tier 1 tier 2จะไม่มีแล้ว จะเริ่มต้นตั้งแต่ tier 3 ไล่ขึ้นไปจนถึง tier 10 นะฮะ ส่วนไหนที่ปลดล็อกแล้วยังไม่ปลดล็อก E4 ขาดค่าประสบการณ์จาก T30 อีกประมาณ 16,000 วิจัยได้ก็จะซื้อคันนี้ได้นะฮะ ตอนนี้มีรถ T10 อยู่ 30% โอเค ถอยออกมา ในส่วนของโรงรถ กดปุ่มบังคับดันขึ้นทีหนึ่ง จะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์ในการเลือก เพราะว่าบางทีอย่างผมมีรถอยู่ทั้งหมด 226 คัน มันก็เวลาจะเลือกเล่นก็จะค่อนข้างลำบาก ก็จะมีส่วนของฟิลเตอร์ เขี่ยวไปก่อน นี่ก็คือจะเป็นรถทั้งหมดที่มี แถวแรก ตัวแรกก็คือใส่เข้าไปก็จะเป็นรถถังทองทั้งหมด เลือกประเภทของรถถัง รถกลาง รถถังทอง รถกลาง เทีย จะเล่นที่ไหนเริ่มต้นตั้งแต่ tier 3อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เลือกประเทศได้ นะฮะ ปึ๊บในส่วนที่ไม่ใช่รถถังรถถังทองก็คือรถถัง อันนี้ นี่คือรถถัง ในสายวิจัยทั้งหมดที่มีที่ วิจัยเสร็จหมดแล้ว แต่ถ้าต้องการจะดูว่ารถถังที่เรายังวิจัยไม่เสร็จก็กดให้มันเป็นกากบาทก็คือพวกนี้อยู่ในขั้นตอนการวิจัยยังไม่เสร็จ นะครับ ส่วนดาวนี่คือเราติดดาวไว้ก็คือเป็นรถถังที่เราชื่นชอบ เราติดดาวเราเล่นประจำมันไหนเราติดดาวไว้ ปึ๊บ นี่พวกรถติดดาวของเรานะโอเค ว่าในส่วนต่อมา เขียนฟิลเตอร์ ไปดูที่ tier 10 <coughs> นี่ tier 10ทั้งหมดที่มี ปึ๊บ ต่อมาเรามาดูในส่วนของโรงรถเดี๋ยวเอา tier 10เอารถถังหนักดีกว่า <coughs> ในส่วนของโรงรถจะเห็นว่า E5 ของผมเนี่ยนะ ดูในรูปของ E5 ใต้ตัว X tier 10เนี่ยมันไม่มีพลรถอยู่ ตอนนี้เป็นรถว่างไม่มีพลรถแต่ เราสามารถกดเข้าไปเล่นได้นะ ไม่มีพลรถตอนนี้ก็เล็กเข้าไปเล่นได้เลย ซุปคองก็ไม่มีพลรถ FV 215B นี่มีพลรถเพราะว่ามี รูปหมวกกันน็อกอะหมวกนิรภัยของทหารเนี่ยอยู่ใต้ตัว X เราก็ เลื่อนเข้าไปดูในส่วนของ Commander ก็จะเห็นว่านี่คือพลรถของ FV 215B จุดที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือ เรากดวงกลมเข้าไป skill ของพลรถเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็น 17 skill ก็คือค่อยๆสะสมพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ปัจจุบันเปลี่ยนแล้วนะครับ skill ที่มีทั้งหมดอย่างตัวติดดาวสีแดงเนี่ยก็คือ skill เก่าของเราเนี่ยเขาให้เราเลือก skill ใหม่ใส่เข้าไปได้เลยมีทั้งหมด 9 skill เท่านั้น สมมุติใส่ตัวที่ 1 ลองดูปึ๊บใส่เข้าไป รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปหมดเลย นะ อันนี้เรา <coughs> ใส่สิ่งที่ปกติเบสิกควรจะต้องมีก็คือ ชุดซ่อม เนี่ยสมมุติเราใส่ชุดซ่อมเข้าไปปุ๊บ skill ที่1ก็ใส่เข้าไปแล้วนะชุดซ่อม ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยน ก็กดสามเหลี่ยมเข้าไปเปลี่ยน ใช้ ทองทั้งหมด10เหรียญในการเปลี่ยน skill ก็คือ เฮ้ก่อนหน้านี้มัน เท่าเดิมนะรู้สึกจะเท่าเดิม แต่นี้ส่วนที่ผมยังไม่มั่นใจก็คือในส่วนของพลรถทองเนี่ยเมื่อก่อนเราสามารถย้ายรถทองเราใส่พลรถยังไงก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกัน รถทอง สมมุติรถทองนะ โอเค รถทอง ดูนะ คันนี้ไม่มีพลรถ ปึ๊บ เลื่อนไปที่ Commander สมมุติใส่พลรถ ต้องเป็นพลรถของ นี่เอาพลรถคันนี้ดูสิ เนี่ยผมไม่กล้าใส่นะเนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดพลาดอะไรเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเราค่อยมาว่ากัน ไม่รู้มันย้ายไปย้ายมาได้หรือเปล่า มันเปลี่ยนใหม่ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้นะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่าเอาเล่นเล่นประจำฝึกให้ความคุ้นชินไปก่อน คือผมไม่รู้นะว่ามันห่วยหรือว่าเรายังไม่คุ้นกับมันกันแน่เราถึงรู้สึกไม่ค่อยชอบกับมันเท่าไหร่ ในส่วนของ พลรถมีอธิบายแล้วนะพลรถก็คือมีทั้งหมด9 skill นะแล้วก็ ของเก่าก็โละไปหมดเลย ในส่วนของ เรากดสี่เหลี่ยมเข้าไปนะปรับแต่ง ปึ๊บก็จะมีโมดูลต่างๆปืน ไม่มีอะไรเราปรับแต่งอะไรไม่ได้ให้เรารู้ว่าเรามีปืนประเภทไหน ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยนะเดิมเราใส่ได้3ชิ้นปัจจุบันเนี่ยมันเป็น4ชิ้น ไอชิ้นเนี่ย ทำอะไรก็ไม่รู้ ปกติถ้าเราเปลี่ยนอุปกรณ์เราจะเสียทองนะ นี่ผมก็ ไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่าทองก็เหลือน้อยละ รูปแบบมันเปลี่ยนไปนะ เอาอันนี้ดีกว่า อ๋อ นี่อีกสองอันนี้นี่สำคัญนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ตอนเนี้ย3อย่าง3ช่องนี้ใส่เข้าไปได้นะ จะมีอันแรกเขาจะเป็นสีทองทองนะ สีทองทองหมายความว่าคุณใช้มันเนี่ย คุณจะต้องใช้ทองในการ ใช้งานในแต่ละตา หรือ จะใช้เงินก็ได้ อย่าลืมเปลี่ยน ถ้าคุณโดยเบสิกพื้นฐานเขาจะตั้งค่าใช้ทองเป็นหลัก ก็จะมีชุดซ่อมใหญ่ ชุดซ่อมเล็ก นะ ชุดพยาบาลชุดใหญ่ ชุดพยาบาลชุดเล็ก อาหารบัฟ ถังดับเพลิงชุดใหญ่ ถังดับเพลิงชุดเล็ก แล้วก็ถังน้ำมัน <coughs> ไอชุดใหญ่ชุดเล็กนี่มันต่างกันยังไง อธิบายฟังง่ายๆนะเรามาดู ชุดซ่อมชุดใหญ่เนี่ยนะ ในส่วนของสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า number of use แล้วก็มีตัว infinity หมายความว่าถ้าคุณใช้ชุดซ่อมชุดใหญ่เนี่ยคุณสามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ในตานั้นๆที่คุณใช้งาน แต่ เมื่อใช้แล้วคุณต้องรอ 1 นาทีถึงจะเริ่มใช้ครั้งต่อไปได้ ผมว่ามันโอเคนะ แต่แพง เดี๋ยวเรามาลองดูอ่ะเราลองเปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนจากชุดซ่อมเล็กเป็นชุดซ่อมใหญ่นะเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนไปได้ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ เราขึ้นมาดูข้างบน ตอนนี้ก็จะมีเป็นถังดับเพลิงเล็ก ชุดพยาบาลเล็ก ชุดซ่อมใหญ่ ทีนี้มันจะใช้ทองเราอยู่ เราก็กดสี่เหลี่ยมเข้าไป เห็นไหม อันเนี้ยอย่างถังดับเพลิงเล็กเนี่ยใช้1ตานี่ใช้ 1,600 ชุดพยาบาลเล็กใช้ 1,600 ชุดซ่อมใหญ่เนี่ยใช้เงิน 10,000 รวมทั้งหมดถ้าคุณใช้ทั้งหมดใน1ตาเนี่ยคุณจะเสียเงินทั้งหมด 13,200 แต่อันเนี้ยผมเปลี่ยนค่าเงินละ ถ้าสมมุติคุณไปอยู่ที่25กดสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมคุณก็จะใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนจาก ใช้เป็นชุดเล็กอะนะก็คือ 3,200 แล้วก็ใช้เงินเนี่ย25 ทอง เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนไปเป็นนี้ อย่าลืมเปลี่ยนนะเพราะค่าพื้นฐานเขาจะใช้เป็นทอง เวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากดสี่เหลี่ยม นะโอเค back กลับไป ต่อมาในส่วนของกระสุนก็จะเหมือนเดิมก็คือมีกระสุน3ประเภท เนี่ย อันนี้แต่ถ้าเป็นกระสุนที่ต้องใช้สี่เหลี่ยมนะในการเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยน แต่ทีนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูสิ กดตึ๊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 ดไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย ไม่รู้ไม่มี indicator ชี้ว่า อ๋อ นี่ไง โอเค ต้องกดวงกลมเข้าไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนจาก ทอง ไปเป็นเงินซะ เข้าไปดูสิ โอเค ตอนนี้เราใช้เงินอยู่นัดละ 4,400 โอเค จุดที่สำคัญก็คือมีกระสุนแบบเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยน <coughs> ผลลด Seasonal Season เล่นไป2 stage ละ ได้ไป2 stage ละ ก็อย่าลืม ซื้อกันแล้วกันนะ บายพาส 2,000 พื้นฐาน ยังไงก็ได้ทองกลับคืนมาเกิน แล้วก็หีบปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะ จะเปลี่ยนไปเป็นคีย์การ์ด แต่ก็เหมือนเดิมก็คือมี 3 ระดับ แต่ช่วงนี้จะมี Happy Thanksmas ก็คือเป็นหีบเหมือนหีบพิเศษช่วงเวลาไม่ปกตินั่นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบแล้วกัน แต่ แนะนำว่าช่วงนี้ ระวังทองมันจะหายเล่นดีๆ นะฮะ โอเค ไว้มีอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ